มาดูการโคจรของดาวที่ส่งอิทธิพลต่อดวงชะตาชาวลัคนาราศีกันย์ ช่วงที่ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้ามา ที่ภพลาภะและเป็นมหาอุดนะครับ ลาภะคือเรื่องของรายได้ผลประโยชน์โชคลาภ แล้วก็เรื่องของการประกอบอาชีพแสวงหารายได้ด้วย รางวัล ที่ไม่คาดคิดเนี่ยก็จะอยู่ในเรือนชะตานี้ซึ่งมีดาวพระจันทร์เป็นดาวครอง แต่พอดาวพฤหัสบดีโคจรเข้ามาเนี่ยพฤหัสบดีก็ มาในเชิงบวก มาให้ลาภให้ผล แล้วค่อนข้างจะก้อนใหญ่ มาเร็วด้วยนะครับเขาเรียกว่าพฤหัสบดีเสริฐ พฤหัสบดีในความหมายของชาวลัคนาราศีกันย์ได้แก่ดาวภพพันธุ ความหมายก็คือบ้านเรือนที่อยู่อาศัย ญาติพี่น้องรถราพาหนะ แม่ แล้วก็เป็นเรือนภพปัตตนิ ปัตตนิก็หมายถึง คนรัก การแต่งงาน การผูกพัน สัญญาหรือหุ้นต่างๆนะครับ เมื่อมาโคจรอยู่ที่ภพลาภะเนี่ย นอกจากพฤหัสบดีจะเป็นมหาอุดละ ก็ยัง เป็นอุดมเกณฑ์ อุดมแปลว่าความยอดเยี่ยม ความสูงสุด จะมีแก่ชาวลัคนาราศีกันย์ ตามปฏิทินสุริยญาติพฤหัสบดีย้ายเข้ามาวันที่สอง นิรายณะ พฤหัสบดีย้ายเข้ามา วันที่สิบแปดตุลา อยู่ไปจนถึงต้นเดือนธันวาคม เกือบสามเดือนนะครับ ที่ชาวลัคนาราศีกันย์ จะ มีแนวโน้มประสบความสำเร็จเรื่องหน้าที่การงาน โชคลาภวาสนา หรือการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสสูงมาก ถ้าดาวพฤหัสบดีในความหมายพันธุ ก็จะมาอยู่ที่ภพลาภะเป็นมหาอุด ก็จะหมายความว่า อาจจะได้ลาภได้ผลจากบ้านเรือนรถราพาหนะญาติพี่น้องอำนวยให้ และค่อนข้างจะมีเกียรติก้อนใหญ่ จำนวนมาก สูงสุดนะครับ แล้วก็ พันธุถ้าหมายถึงเรื่องของกิจการ กิจการที่คุณทำก็จะนำรายได้ลาภผลมาให้เป็นจำนวนมาก ใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ คราวนี้จะมีลาภมีผลจำนวนมาก ซื้อได้ขายได้นะครับ บางคนก็อยากจะได้รถราพาหนะมาใช้ในการประกอบอาชีพการงาน ก็เป็นโอกาสที่จะมีที่จะได้ นี่เรียกว่าดาวพฤหัสบดีพันธุมาอยู่ในภพลาภะเป็นมหาอุดและอุดมเกณฑ์ พลังสูงสุดในรอบปี ถ้าไปถามถึงเรื่องของความรัก ก็ถือว่าจะได้ลาภได้ผล มีกำไรจากคนที่รัก ถ้าไปถามถึงเรื่องของการเทรดหุ้นการลงทุน ก็จะได้กำไรจำนวนมหาศาล ถ้าไปถามถึงเรื่องของจัดการเรื่องผลประโยชน์แบ่งปันพันธสัญญาต่างๆ ตัวเองก็จะได้มารับผิดชอบ และความเป็นอุดมเกณฑ์จะบอกถึงตำแหน่งแห่งหนที่มีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะครับ ในต้นเดือนพระอาทิตย์กุมลัคนาอยู่โยกถึงพระฤหัสบดี ถ้าตามแบบสุริยญาตนะครับ ก็ถือว่าโยกถึงกัน ถ้าพฤหัสบดีตามนิรายณะเข้ามาวันที่สิบแปด พระอาทิตย์ก็มาอยู่ที่ราศีตุลเป็นภพกดุมภะ เป็นสี่พลังแรงพลังสูง เป็นสี่แก่กันและอยู่ในราศีทวาร ราศีที่เป็นจุดเริ่มต้นแห่งฤดูกาล ดาวจะแสดงผลดีโดยเฉพาะลัคนาราศีกันเนี่ยจะแสดงผลเรื่องรายได้ลาภผล เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องของอาชีพการงานนะครับ ในวันที่สองตุลา ดาวประจำตัวคือดาวพุธและเป็นดาวตัวแทนแห่งพฤติกรรมการกระทำภาระหน้าที่การงาน โคจรกุมลักษณ์เป็นมหาอุดและเป็นเกษตราธิบดี วันที่หนึ่งได้วรโคตด้วยนะครับ หนึ่งสองเนี่ยมีความเข้มแข็งเป็นอย่างมาก เขาก็ดีมาตั้งแต่ช่วงเดือนกันยา จะบอกถึงเสถียรภาพความมั่นคงสติปัญญา พอสองตุลาก็ย้ายเข้ามาที่ภพกดุมภะ ก็มีความหมายว่าได้จัดการเรื่องอาชีพการงานที่จะนำรายได้ลาภผลมาให้แก่ตน แต่ก็จะร่วมกับดาวพระอังคาร อังคารนี้เป็นใคร อังคารคือดาวภพสหัชชะ สหัชชะคือเพื่อนพี่น้อง พอมาร่วมกับพุธเนี่ยเรื่องของการพูดคุยเจรจา การวางแผนทางด้านกิจการงาน มีการโต้คารม โต้วาที โต้แย้งเพื่อหาข้อยุติ และก็อยู่ในกระบวนการของการวางแผนทางด้านการเงินการงานจะเกิดมีขึ้นนะครับ ก็นับว่าเด่น พุธอยู่ในตำแหน่งนี้ถือว่ามีกำลังที่ดี เรียกว่าอุจจาภิมุขรองจากมหาอุดลงมานะครับ แต่ก็มีกำลังนะ แล้วก็เสริมด้วยเพื่อนพี่น้องมากระตุ้นด้วยนะครับ แต่อังคารอีกดวงหนึ่งเนี่ยจะหมายถึงดาวภพมรณะ เมื่อมาอยู่ที่ภพกดุมภะ มีส่วนดีส่วนเสีย ในส่วนที่เสียจะหมายถึงเรื่องของค่าใช้จ่าย ความเจ็บป่วย คนทางไกล ทรัพย์สินมรดก จะมาทำให้เสียทรัพย์ แต่เป็นการเสียแบบมีความสุข เสียแบบพอใจ อังคารธาตุลมอยู่ในราศีธาตุลมเรือนมิตรเรือนพระศุกร์ ศุกร์ในช่วง ต้นเดือน โคจรอยู่ในเรือนภพวินาศ เรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของการเงิน มักหมดไปกับการใช้หนี้ มักหมดไปกับ ภาระที่ตัวเองรับผิดชอบ และก็มีค่าใช้จ่ายเยอะนะครับ วันที่ เก้า ตุลาพระศุกร์จะโคจรเข้ามาร่วมกับดาวพระอาทิตย์ กุมลัคนา แต่ว่าเป็นนิจแต่ได้อุดมเกณฑ์ต่อดวงชะตาและดาวคู่สมพลเข้ามาถึงกัน ลักษณะนี้แปลว่าการได้เงินได้ทองได้จัดการเรื่องทรัพย์สินเงินทอง และมีความสัมพันธ์กับดาวอังคาร นะครับ ในฐานะที่ดาวอังคารมาอยู่เรือนพระศุกร์ ในด้านที่ดี ใครที่กำลังวางแผนเพื่อที่จะ จัดการเรื่องทรัพย์สินมรดก เช่นการขาย ดาวเนี่ยเป็นใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ ขายที่ขายทางที่ข้างค้าง ที่เป็นทรัพย์สินมรดกมาที่อยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดหรือดำเนินการใดๆเพื่อให้เป็นเงินเป็นทอง ดวงดาวบอกว่าจะสำเร็จ เพราะอะไร ดาวมรณะได้แก่ทรัพย์สินมรดก มาอยู่ที่ภพการเงินเป็นประเกษตรทรัพย์สินมรดกนั้น ไปเป็นของคนอื่น แต่เราได้เงิน และเราก็เสียด้วย เสียเรื่องอะไร เขาจะต่อรองราคาไม่ได้เต็ม และเขาก็จะให้ช่วยจ่ายค่าภาษีค่าโอนค่าธรรมเนียมต่างๆด้วย แต่ก็จะทำด้วยความยินดีและพอใจ นี่คืออังคารในเรื่องที่ดีและก็เสียนะครับ เรื่องของโชคลาภวาสนา เมื่อดาวพฤหัสบดีเข้ามาที่ภพลาภะวันที่หนึ่งนี่ยังไม่เข้า วันที่หนึ่งเนี่ยจะมีโชคลาภวาสนาจากบ้านเรือนรถราพาหนะที่อยู่อาศัยนะครับ แต่พอช่วงวันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เนี่ย จะอยู่กับคนทางไกลทรัพย์สินมรดก และถ้าไปดูลาภผล เด่นๆดีๆ ไม่ได้มุ่งเรื่องลอตเตอรี่เรื่องหวย ให้มุ่งเรื่องความเจริญก้าวหน้าของชีวิต มันมีจังหวะดีๆอยู่หลายจังหวะมากในเดือนตุลาและก็พฤศจิกา ก็เรียกว่าดวงจันทรุสุริยา เมื่อดาวอาทิตย์วันที่ สิบเจ็ด ย้ายเข้ามาสู่ภพกดุมภะ แม้จะเป็นนิจก็ตามนะครับ ร่วมกับพุธร่วมกับอังคารเนี่ยเป็นเรื่องของการพูดคุยเจรจาโต้แย้งแข่งขัน เรื่องของกิจการงานค่อนข้างจะกระตือรือร้นไม่นั่งหงอยนั่งเหงาเหมือนเดิม และดาวพฤหัสบดีก็เป็นสี่กระแสดาวถึงกันนะครับ และทีนี้ เมื่ออาทิตย์มาอยู่ในตำแหน่งนี้ ไปจนถึง วันที่ สิบหก สิบเจ็ด พฤศจิกาโดยประมาณ รอจังหวะแค่ดาวพระจันทร์จร ในเดือนตุลาเนี่ยจะมี อยู่ สองช่วง พระจันทร์โคจรอยู่ที่ราศีตุล วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม พระจันทร์จะโคจรเข้ามาในราศีตุล มีพระอาทิตย์อยู่ที่ราศีตุล มีพระฤหัสบดีอยู่ที่ราศีกรกฎ ราศีทวาร คือประตูแห่งฤดูกาลทั้งสี่ราศีเครื่องหมายบวก ได้แก่เมษ กรกฎ ตุล มังกร ถ้ามีดาวพฤหัส ดาวจันทร์ อาทิตย์ แยกกันอยู่ รวมกันอยู่ก็ได้ในสี่ราศีนี้ จะเรียกดวงว่าดวงจันทรุสุริยา เป็นดาวค้างฟ้า วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม ลัคนาราศีกันจัดการวางแผนเรื่องผลประโยชน์รายได้การเงิน ทำบัญชีภาษีอะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวข้องกับการเงิน จะประสบความสำเร็จและมีความก้าวหน้าเป็นอย่างสูง นี่เรียกว่าดวงจันทรุสุริยา ขึ้นแล้วขึ้นเลย เป็นดาวค้างฟ้าไม่มีตกต่ำ วันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ ตุลาคม พระจันทร์จะมาอยู่ที่ภพปุตตะแม้จะเป็นประเกษตร แต่จะเรียกว่าจันทคณิสร ถ้าพระจันทร์ส่องอยู่ในภูมิปาโลเลิก ซึ่งจะอยู่ที่ราศีมังกร ก็จะได้ดวงจันทรุสุริยา ช่วงนี้เหมาะแก่การจัดการเรื่อง การเริ่มต้นใหม่ ตำแหน่งใหม่ รับตำแหน่งใหม่ที่มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง การติดต่อหาลูกหาหลาน การส่งเสียลูกหลานเล่าเรียน หรือการมีรักใหม่ได้ทั้งสิ้นนะครับ เริ่มกิจการใหม่ หรือจะเป็นเรื่องของ วางแผนเรื่องการพนันการเสี่ยงโชค เพื่อแสวงหาลาภลอย จะได้ตลอด จะเป็นการเรียนรู้เพื่อได้ในสิ่งนั้นๆนี่เรียกว่าช่วงจันทร์คณิสรเป็นจันทรุสุริยาขึ้นแล้วขึ้นเลยนะครับ แล้วก็จะไปในช่วงเดือนพฤศจิกายน วันที่ห้าถึงเจ็ดพฤศจิกาเนี่ย พระจันทร์จะมาเป็นมหาจักรอยู่ที่ภพมรณะ เหมาะแก่การแสวงหารายได้ เรื่องเกี่ยวกับทรัพย์มรดก หยูกยารักษาโรค การเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างๆนะครับ หรือจะสร้างบุญทำบุญกับโรงพยาบาลคนป่วยคนเจ็บคนตายลงศพได้ทั้งสิ้น ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ จันทรุสุริยาเกิดขึ้นแก่ดวงชะตาในช่วงเดือนพฤศจิกายน ห้าถึงเจ็ด และก็อีกช่วงหนึ่ง สิบถึงสิบสอง พฤศจิกายนนะครับ ดาวจันทร์จะเข้ามาเป็นเกษตรร่วมกับดาวพฤหัสบดี นี่เรียกว่าจันทรุสุริยา เหมาะแก่เรื่องของการเริ่มต้นกิจการงาน แล้วก็การแสวงหารายได้ หรือการลงทุนเพื่อผลประโยชน์ต่างๆ บางคนก็มีความรักก็สามารถอยู่ก่อนแต่งกันได้เลยนะครับ อันนี้เรียกว่าดาวพฤหัสเข้ามาให้คุณต่อดวงชะตา อาทิตย์เข้ามาที่ราศีตุล จันทร์โคจรอยู่ในสี่ราศี ราศีใดราศีหนึ่งในช่วงเวลานั้นๆ เป็นช่วงดาวรุ่งพุ่งแรง คุณจะทำกิจกรรมกิจการใดๆ ตามราศีของตัวเอง ย่อมสำเร็จและเมื่อสำเร็จแล้วก็จะไม่มีตกต่ำ เอาละเนี่ยคือจันทรุสุริยา ทีนี้ก็ไปดูดาวดวงอื่น ถ้าไปดูเรื่องเกี่ยวกับลูกหลานบริวาร ก็ดูดาวพระเสาร์ เสาร์ในช่วงนี้ถอยหลังมาคาบเกี่ยวอยู่ที่ราศีมีนราศีกุม ก็จะบอกถึงเรื่องของ อารมณ์ มันจะอมด้วยความทุกข์ แล้วก็ช่วงนี้อาจจะเจอความเครียดวิตกกังวล เสียหายกับเรื่องเดิมๆเก่าๆที่สั่งสมมานาน เรื่องของลาภลอยการพนันการเสี่ยงโชคก็จะยังไม่ค่อยดีมากนัก และลูกหลานบริวารทั้งหลายก็อาจจะไม่สบายดื้อรั้น หรือการเรียนผลการเรียนก็อาจจะไม่ดี มีเหตุทำให้ต้องใช้จ่ายเสียหายนะครับ เรื่องของการพนันการเสี่ยงโชค แล้วก็เรื่องของลูกน้องลูกหลานบริวาร ยังไม่ค่อยดีจนกว่าจะถึงช่วงธันวาคมปีหน้าดีมากนะครับ ในวันที่เจ็ด ตุลาคม ดาวเสาร์ในนวางจะถอยหลังเข้ามาที่ราศีกรกฎภพลาภะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงจ่ายช่วงเสีย เรื่องลูกหลานบริวาร เรื่อง การพนันการเสี่ยงโชคไม่ดีนะครับ มีความเสียหาย แต่ก็มีวิธีการแก้เคล็ดแก้เคราะห์ หากท่านใดจะไปทำบุญกับเด็กกำพร้า ไปทำบุญกับพระหนุ่มเณรน้อย หรือการให้ชีวิตสัตว์ แล้วอุทิศบุญให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เราเคยทำร้ายทำลายเขา เคยเอาลาภผลรายได้ของเขามาทำเสียหาย แผ่ส่วนบุญให้ แล้วก็แผ่เมตตาขออโหสิกรรม ถือว่าเป็นการแก้เคราะห์แก้เคล็ด เสาร์ก็จะ ให้โทษที่เบาลง ให้โทษอยู่แต่จะเบาลงนะครับ ส่วนเรื่องของ พระราหูที่เป็นดาวภพอริ ถ้าในเรื่องที่ไม่ดีปัญหาโรคภัยไข้เจ็บ ช่วงนี้จะมีหมอมียารักษาดี มีโอกาสที่จะหายได้ ในนวางราหูอยู่ที่ภพมรณะนะครับ มรณะเนี่ยแปลว่าโรคภัยไข้เจ็บจะสูญหายไป เทวีโชคเนี่ยหมายความว่ามีคนอื่นช่วยรักษาและก็แนะนำ ถ้าเป็นเรื่องของคดีความ ก็จะเป็นช่วงที่คดีความนั้นๆสิ้นสุดลง ถ้าเป็นเรื่องของ หนี้สิน ก็จะใช้หนี้ใช้สินได้ หนี้สินมีโอกาสหมดสิ้นไป แต่ถ้าใครยังไม่หมดเรื่องพวกนี้ต้องแก้เคราะห์กันสักหน่อย มีหนี้มีสิน ต้องใช้ให้เขา แต่คำว่าใช้ในที่นี้ ปัจจุบันพยายามอย่าเป็นหนี้ แต่ถ้าเป็นหนี้แล้วเนี่ยต้องพูดคุยเจรจา อย่าหนีหาย เพราะหนีไม่ได้ตลอดชีพมันจะเป็นกรรมติดตัว ส่วนวิบากกรรมจากการเป็นหนี้ที่ติดตัวมา คราวนี้เมื่อทำกุศลอันใด ก็ปฏิบัติเหมือน ดาวพระเสาร์แก้เคราะห์ดาวพระเสาร์ปฏิบัติเหมือนกัน สร้างบุญสร้างกุศลช่วยเหลือคนป่วยคนเจ็บคนตาย เน้นตรงนี้นะครับ แล้วก็แผ่ส่วนบุญนี้ให้เป็นการชดใช้หนี้ แล้วขออโหสิกรรม ก็ลองปฏิบัติดู ก็จะช่วยบรรเทาเรื่องร้ายๆและอุปสรรคปัญหา เพื่อให้ เป็นการทำลายอุปสรรคและ กำแพงที่มาขวางกั้นความเจริญ เพราะว่าความเจริญก้าวหน้ามีมาแล้ว พฤหัสบดีเป็นมหาอุดในภพลาภะ จะมีลาภก้อนใหญ่จากญาติพี่น้องที่อยู่อาศัยที่ดินอสังหา จากหุ้นจากคนที่รัก มาให้ลาภให้ผลให้โชคให้ชัย และจังหวะดีๆของชีวิตก็มีมาก แม้ว่าอังคารจะทำให้เกิดความใช้จ่ายเสียหายทรัพย์ แต่ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมอังคารจะย้ายเข้าสู่ภพสหัชชะ เป็นเกษตราธิบดีมีความมั่นคง ชื่อเสียงดี เพื่อนดี การเดินทางการติดต่อการค้าขายประสบความสำเร็จ การตลาดประสบความสำเร็จนะครับ แต่ขณะเดียวกันเมื่ออังคารเข้ามาที่ภพสหัชชะ อย่าได้ขาดเพื่อการเสริมดวงชะตา ปัดเป่าแก้เคราะห์แก้เคล็ด อังคารเล็งมฤตยูไม่ค่อยดี จะบอกถึงเรื่องการเจ็บตัวอุบัติเหตุนะครับ โดยเฉพาะช่วงหัวเข่าข้อต่างๆ ขอแต่ว่าอย่าประมาท แต่เมื่อเราไม่ประมาทแล้ว คนอื่นประมาทเราก็เสียหาย ก็ต้องหาวิธีการแก้เคราะห์เสริมดวงชะตากันนิด มฤตยูกับพระเกศโคจรร่วมกันอยู่ที่ภพสุภะ สุภะแปลว่าความดีงาม สุภะแปลว่าวัดวาอาราม สุภะแปลว่าครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่อาศัยอันเจริญก็ได้นะครับ ต่างประเทศก็ได้ เมื่ออังคารโคจรมาเล็งมฤตยูและพระเกศ สายมูต้องเข้ากันนิดนึง ถ้ามีโอกาสก็ไปทำบุญหล่อพระสร้างพระที่เป็นโลหะ ทองแดงทองคำได้ทั้งหมดนะครับ หรือใครจะไปช่วยซ่อมวัดวาอาราม โดยเฉพาะระบบท่อ ท่อประปา ท่อเหล็กอะไรพวกนี้ ก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ด เพราะการที่อังคารเล็งกับมฤตยูนี่เรียกว่าโลหะ ท่อโลหะ แทนที่เราจะโดนท่อโลหะทิ่มแทง เช่นเข็มเป็นต้น เราก็ไปถวายพวกระบบน้ำประปา เสาเหล็กโครงเหล็กอะไรต่างๆพวกนี้ เสร็จแล้วก็อุทิศบุญนี้ให้แก่บรรดาเพื่อนพี่น้อง ญาติผู้ใหญ่บรรพบุรุษและเทวดาประจำตัว ให้ท่านช่วยอำนวยผลคอยคุ้มครอง และเมื่อได้ทำแล้วเนี่ย ความพิเศษมันจะมีมา ลัคนากันจะสัมผัสได้ด้วยตัวเอง เป็นปัจจตังนะ อังคารเล็งพระเกศเล็งมฤตยูเนี่ยจะเกิดสัมผัสพิเศษนะครับ เมื่อได้เปิดดวงชะตาแก้เคราะห์แก้กรรม ต้องพิสูจน์ดู เป็นปัจจตัง เป็นเรื่องของแต่ละคน ส่วนดาวพุธที่เป็นดาวประจำตัวนี้จะย้ายเข้าสู่ภพสหัชชะ ในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนะครับ อยู่ไปจนถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายน อันนี้ก็ถือว่า จะมีการเดินทาง จะติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือท่านที่จะวางแผนเดินทางต่างประเทศ หรือเกี่ยวข้องกับคนทางไกล จะสำเร็จและเป็นไปด้วยดี พระศุกร์ก็จะย้ายในช่วงวันที่สองพฤศจิกายนนะครับ เข้ามาเป็นเกษตราธิบดีที่ภพการเงิน จะบอกว่ามีเงินมีทองมีทรัพย์มีสิน มั่นคงอาชีพการงานมั่นคงดีมาก แต่เคล็ดก็คือว่าได้แล้วต้องให้ต้องแบ่งปัน อย่าตระหนี่ถี่เหนียว เพราะคนที่มักตระหนี่ถี่เหนียวลัคนากันเนี่ยมักเสียหายในภายหลังนะครับ เพราะอะไรอาทิตย์มาอยู่ในภพการเงิน ร่วมกับดาวพระศุกร์ ศุกร์เข้ามาแล้วเนี่ยได้คู่สมพล ในดวงชะตาใครมีหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งกับหก หกกับหนึ่งเนี่ยสังเกตว่าทำงานมามีแต่คนอื่นไปใช้ นั่นแหละเรียกว่าการสนับสนุนคนอื่น ก่อนที่จะเสียเพราะคนอื่นก็ให้เขาก่อน สร้างกุศลกันก่อนนะครับ ศุกร์ดวงหนึ่งคือดาวภพสุภะ ความดีงามเมื่อเข้าสู่ภพการเงิน จะได้เงินได้ทองเพราะกุศลผลบุญความดีงามที่เต็มที่แล้ว ให้ผลแล้วสุขงอมดีแล้ว แล้วก็มาให้ต่อ เป็นการสร้างบุญบารมีแก่ตัวเองนะครับ อย่าเป็นคนตระหนี่ แต่ก็ต้องเลือกสักหน่อย ทำบุญให้ถูกที่ ทำดีให้ถูกคน หว่านพืชย่อมหวังผล ผลออกดีเพราะดินดีน้ำดี ก็ต้องเลือกกันนิดหนึ่ง แต่ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ลัคนาราศีกันจะมีความเจริญก้าวหน้าความสำเร็จ พฤศจิกายนเนี่ยยิ่งเด่นมากเลยนะครับ ในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยยังเป็นเดือนที่จะต้องเริ่มต้นแสวงหาตั้งอกตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่การงาน และปฏิบัติตามความเชื่อของตัวเองที่ทำให้ตัวเองมีกำลังใจและมีความสุขตามหลักพระศาสนานะครับ